สังฆัสสะ โอโนชยามะ
ใช่แล้วครับท่านผู้ชมกับสิ่งที่ท่านผู้ชมกำลังได้ยินในขณะนี้
สาธุโนภันเต ภิกขุสัง
ท่านผู้ชมกำลังอยู่ในวัด และที่นี่ก็คือ วัดเจดีย์ไอ้ไข่ จังหวัดนครราชสีมา เอ้ย ไม่ใช่ นครศรีธรรมราชครับผม และใครที่เดินทางมาที่นี่ก็จะเห็นพบเจอกับรูปปั้นไก่เต็มวัดไปหมดเลย และเป็นสิ่งที่ตาไข่หรือไอ้ไข่ของเราชอบมาก คนที่เดินทางมาวัดก็เลยนำมาถวายเต็มไปหมดเลย และหลังจากสักการะไอ้ไข่เรียบร้อยแล้ว ทางออกจากบริเวณวัด เขาก็จะจัดไว้ให้ก็คือ แผงขายลอตเตอรี่ที่มีเรียงรายเต็มไปหมด อันเนี้ยก็ขึ้นแล้วแต่ว่าดวงใครดวงมันเลยครับ และความเชื่อก็มากับสิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่เสมอๆ ใครมาวัดแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจได้บุญกันไป มาถึงตรงนี้แล้วฝากติดตามคลิปด้วยครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ ถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าเกิดคิดว่าแน่จะกดทั้งไลค์แล้วกดแชร์ก็ได้ ถ้าเคยมาก็กดคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เคยมาแล้วอยากจะเม้นก็คงไม่ว่ากัน ไปแล้วจ้า ฝากด้วยนะ